เวลามนุษย์เห็นเวลา ภูมิเห็น เขามีความสุขไหม
ครับ
ใช่ แค่นี้ง่ายๆแต่มันทำยากตรงที่เราจะอยู่กับพระได้นานแค่ไหน
อืม ครับ
บางคนสวดชั่วโมงหนึ่งนะ พอเลิกสวดก็ไปเล่นโทรศัพท์แล้ว คลื่นมันก็เปลี่ยนแล้วไง เล่นนานเท่าไหร่คลื่นยิ่งนานเท่านั้น คลื่นทางโลก ไม่ซับซ้อนเลย หลวงพ่อท่านสอนไม่ซับซ้อนนะ ถ้าเองอยู่กับพระเนี่ยจิตเองก็สว่างตลอดเวลา เองใช้เวลา ไม่กี่สิบปีท่านบอก ชีวิตเองเปลี่ยนเลย เพราะในพุทธมนต์ ในไตรสรณคมน์ ท่านบอกคลื่นมีทุกอย่าง มีโลกมีธรรม กว่าท่านจะเป็นพระได้ ท่านใช้เวลาบำเพ็ญเพียรมามากเท่าไหร่ ประมาณไม่ได้เลยท่านบอก อย่าลืมว่าในโลกเราเนี่ย ไม่นับ พุทธะกับ ผู้ที่ไม่เกิดแล้วนับโพธิสัตว์หรือปัจเจกภูมิ ที่ยังต้อง สร้างบารมี ไว้ในโลกเพื่อเป็นพุทธะในอนาคตเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่ท่านบอก เพียงแต่เองอยู่กับพระเนี่ย ไม่รู้เรื่องอะไรเป็นไปไม่ได้ หลวงตาก็เลยอยู่กับพระมาตลอดเลย ไม่ได้ไปไหน ไม่อ่านหนังสือด้วย ใช้ความรู้สึกเรา เหมือนเราร้องเพลงนะท่านบอกเองร้องเพลงเนี่ย ทำไมเองมีความรู้สึกเลย จะเป็นเพลงโศกเพลงเศร้าเพลงอะไรก็ตามเองร้องปั๊บมีความรู้สึกทันที ถ้าเองสวดมนต์ จนเข้าถึงพุทธมนต์มันจะมีความรู้สึกเหมือนกัน ไม่ได้ต่างกัน แล้วมันก็เป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตด้วยท่านบอก หลวงตาก็เลย ปฏิบัติตามที่หลวงพ่อท่านสอนมา29อายุ29ตอนนี้อายุหลวงตา80นะ
ครับ
ไม่ห่างเลยฮะ
ไม่ห่างเลย
ไม่ห่างไปไหนฮะ ง่ายนะพูดถึงไม่ใช่ยาก โชคดีฮะตอนที่เราหลวงตา อยู่กับหลวงปู่ไม่มีโทรศัพท์ <laughs> ไม่มีโทรศัพท์ <laughs> โทรศัพท์ตู้ก็โอ้โหกว่าจะโทรได้ มันก็เลย ดีกว่าในยุคปัจจุบันนี้
ครับ อย่างนี้หมายถึงว่า คนที่เห็นเราคือเห็นความรู้สึกของเราอย่างนี้แหละครับ
เขาไม่ได้เห็นเรานะเขาเห็นพลังงานอยู่ที่เรา
ถ้าเราเศร้าเราเสียใจเรามีความทุกข์อยู่
เรามองเขาก็มีความรู้สึกแล้ว
อื
ว่ายายนี้ทุกข์
ม ครับ
ยายนี้สุข
ครับ
ตาเห็นรูปจิตก็สัมผัสนามธรรมแล้ว
ครับ
ถ้าเราฝึก ถ้าเราเปิดเครื่องไว้
ครับ
ทุกคนทำได้ท่านบอก ท่านยังถามหลวงตาเลยว่าเองเป็นมนุษย์หรือเปล่าท่านบอกถ้าเองเป็นมนุษย์เองก็ทำได้ พระพุทธเจ้าก็มาจากมนุษย์อย่างเราเนี่ย ไม่ได้มาจากใครนะ ตรัสรู้แล้วท่านก็ไม่ได้เอาอะไรไปด้วยนะ ทิ้งไว้ในโลกนะ เพราะนั้นในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ท่านถึงให้ฝึก ให้จิตมีฐานเนี่ย เขาเรียกว่ากรรมฐาน กรรมคือการกระทำฐานก็คือจิตเราเนี่ยที่มันเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดนี่แหละท่านบอก เองทำกรรมอะไรไว้ในโลกเนี่ย เอาชาติปัจจุบันนี้แหละ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ได้ไปไหนแต่จิตเองเนี่ยเป็นตัวบันทึก ถ้าเองนึกมันมาไหมมา แค่นี้ ไม่ได้ซับซ้อนอะไร ถ้าเราไม่นึกมันล่ะ ไม่มา จะดีแค่ไหน จะเลวแค่ไหนมันก็ไม่มา ถ้าจิตเองอยู่กับไตรสรณคมน์ล่ะ เองไม่รู้ธรรมไม่รู้โลกเป็นไปไม่ได้ท่านบอก ธรรมะมันอยู่ที่การสวดมนต์นะ อยู่ที่สวดมนต์ภาวนานะไม่อยู่ที่ไหนนะ ครูบาอาจารย์ทุกองค์แหละ พวกฤาษีดาบสนะ มันไม่ได้เอาตำราไปด้วยในป่า เอาคำบริกรรมแค่นั้นเอง ปัญหาอย่างเดียวยุคนี้ เราจะทำได้ไหมแค่นั้นเอง เราห่างจากวัตถุได้ไหม เราจะเปิดจิตได้ไหม เปิดเครื่องจิตเราเนี่ยอยู่กับไตรสรณคมน์ได้ไหม
อืมครับ
อยู่กับพระได้ไหม บทสวดมนต์เหมือนกันหมดนะท่านบอก ออกมาจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เหมือนกันหมด แต่ความหมายไม่เหมือนกันแค่เอง
ครับ
จบไหม จบ ทำไมหลวงปู่จึงให้สวดจักรพรรดิ ถ้าเราย้อนไปจักรพรรดิก็คือพุทธะ แต่ไม่ใช่พุทธะ พุทธะทุกองค์ต้องผ่านเป็นจักรพรรดิ ทุกองค์ ตั้งแต่องค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า มันเป็นสมบัติกลางๆซึ่งเรากับท่านทุกคนเนี่ย เอามาเป็นประโยชน์ได้ ในการดำรงชีวิตในการสร้างกำลังใจในการสร้างบารมีกันเลย เพราะนั้นเวลาเราสวดเนี่ยเราจะมีความรู้สึก ถ้าเราขยันสวดเราจะมีความรู้สึก ในนั่นไม่มีอะไรไม่มีฮะ แค่สวดมนต์นี่ก็รวยแล้วท่านบอก ตอนที่หลวงตาไปฝึกใหม่ๆก็งงๆเหมือนกันว่าเอ๊ะสวดมนต์เนี่ย มันจะทำให้เรารวยได้ยังไง แต่ตอนนี้รู้แล้ว 1,000,000%นะ ถ้าอยากรวยนะฮะ ยกเว้นสวดไปแล้วไม่อยากได้อะไร เอาไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร บางคน ไม่อยากจะเกิด มันก็ไม่จำเป็นต้องเอาอะไรไปใช่ไหมล่ะ
แล้วที่หลวงตาบอกว่าสวดมนต์แล้วแก่ช้านะครับทำไมมันถึงไปช่วยเรื่อง นั้นนะครับ
ไม่แก่ช้าได้ยังไง จิตอยู่กับพุทธมนต์นะ
ครับ
ใช่ไหม อารมณ์เสียกูก็กลับมา อยู่พุทธมนต์ กลับมาอยู่กับหลวงปู่กลับมาอยู่สวดมนต์
ครับ
กลับมาแผ่เมตตากลับมาโมทนาบุญบันทึกบุญคือจิตอยู่กับบุญนะ จิตอยู่กับบุญธาตุ มันเป็นยังไงอ่ะ
เอาบุญหล่อเลี้ยง
ถูกต้องเลย
ครับ
นี่เราเรียกว่าคนเข้าใจเรื่องบุญ ถ้าเราเคยเข้าใจเรื่องบุญเราก็เอาบุญมาเลี้ยงชีวิตเรา
ครับ
หล่อเลี้ยงชีวิตเรา มันก็ห่างจากโลก อายุยืนแก่ช้าโลกน้อย
ครับ บางคนหล่อเลี้ยงชีวิตด้วยความโกรธความเกลียดความเศร้า
ทำร้ายตัวเอง
ครับ
ทำร้ายตัวเองอารมณ์ไม่ดี
ครับ
หลวงพ่อท่านบอกเองอย่าไปคบกับมัน คบมันมาหลายภพชาติแล้วท่านบอก ชาตินี้ห่างจากอารมณ์ไม่ดีซะ
เพราะอย่าง คนที่เขาเคยทำความผิดพลาดในอดีตนะครับหลวงตา
อย่าไปนึกถึงมัน
มันจะชอบขึ้นมาตลอดเลยครับ
สวดไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวมันไม่มา เพราะเราสวดแล้วเพลิน ถ้าเพลินแล้วมันมาไหมไม่มา สวดให้มันเพลินกันแล้วกัน
ครับ
<laughs> พอมันเพลินมันก็จะนิ่งแล้ว มันไม่มาหรอก
เวลาสวดมนต์นะครับจริงๆแล้วเราควรต้องทำอะไรบ้างครับคือต้องนึกหรือไม่นึกหรือต้องคิดหรือต้องเอาจิตไปอยู่ที่ไหนต้องทำอะไรครับ
จิตอยู่กับพระ จิตอยู่กับบทสวด จิตอยู่กับการแผ่เมตตา
ครับ
จิตอยู่กับการโมทนาบุญ
ครับ
คือจิตมันต้องเปลี่ยนคลื่นมันเข้าใจไหม สวดอย่างเดียวบางคนสวดอยู่นั่นแหละ <laughs> มันต้องเปลี่ยนไปแผ่เมตตาบางตอนที่สวดนี่แหละ แล้วจิตมันสว่าง
ครับ
แล้วก็แผ่ให้กับใครก็ได้ที่เรารู้จัก ย้ำๆไปเรื่อยๆดิ แล้วดูผลงานที่เราแผ่ไปเนี่ยมันได้ผลไหม ประมาณนี้แหละ ท่านถึงบอกเวลาสวดมนต์เนี่ย สวดไปนานๆต้องพิสูจน์ว่าสวดแล้วมีประโยชน์ไหม
ครับ
เอามาเป็นประโยชน์ได้จริงไหม ประมาณนั้นแหละ ถ้าเอามาเป็นประโยชน์ได้ ข้ารับประกันว่าเองไม่เลิกสวดมนต์แน่นอน
เราสามารถสวดมนต์แล้วเอาประโยชน์จากการสวดมนต์มาใช้อะไรได้นะครับหลวงตา
ทุกอย่างนะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างในชีวิตเรา เพราะท่านมีทุกอย่าง ไม่ใช่องค์เดียวด้วย โพธิสัตว์อนาคตเนี่ย เต็มแล้วมีเป็น10-20 องค์มัน ท่านทิ้งไว้ในโลกเนี่ยคือไตรสรณาคม เพราะนั้นคนที่เข้าถึงไตรสรณาคม คือคนที่ ปิดอบายภูมิแล้ว เวียนบนแล้วไม่ใช่เวียนล่าง คืออยู่กับพระ เวลานอน เขาก็กำพระสวดมนต์ให้หลับ ทุกวัน แค่นี้ก็ปิดได้แล้ว
ครับ คือหลายคนเขาบอกว่าตั้งแต่เขามาสวดมนต์กับหลวงตาเนี่ยครับคือเขาไม่ได้มีไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้สัมผัสอะไรแต่เขาแค่รู้สึกว่าชีวิตเขาเนี่ยทำอะไรมันค่อนข้างจะราบรื่นกว่าเดิมคือไม่ค่อยมีอะไรติดขัดอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะติดต่อจะประสานงานจะอะไรมันเหมือนมันราบมันโล่งไปหมดเงี้ยครับ
อย่าลืมว่าเราสวดมนต์นะ
ครับ
จิตเราสว่างนะ คนที่ได้บุญจากเรา อันดับแรก คือวิญญาณนะ
ครับ
โดยเฉพาะวิญญาณที่เป็นญาติเรา วิญญาณที่อยู่แถวนั้นนะ แถวที่ทำงานเราอะ ที่เราไปไหนนะวิญญาณ ต้องเข้าใจในโลกวิญญาณนะ วิญญาณคือผู้ที่ตายไปจากคน ออกจากร่างไปนะ ออกด้วยความทุกข์ เพราะเกิดโรคเป็นโรคมั่งเป็นโดนของมีคม ของมีพิษแล้วโรคแก่ชรา มันออกจากร่างไป เพราะ ควบคุม ไม่ได้ จิตมันควบคุมธาตุไม่ได้ เพราะมันเป็นโรคมันจะเป็นต้องออก ถ้าเราไม่ฝึกเนี่ยมันจะออกอารมณ์ไหนอะ ไม่รู้ ออกอารมณ์สุดท้าย ความรู้สึกสุดท้าย ถ้ามันเจ็บล่ะ
ก็ไปกับความเจ็บปวด
เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ด้วยออกไปแล้วเปลี่ยนไม่ได้
ครับ
ไม่มีธาตุให้เปลี่ยน มันก็หมดคลื่นของกรรมที่เราทำไว้ในโลกมนุษย์มันถึงจะเปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนภูมิเขาเรียกว่า เพราะนั้นในโลกวิญญาณเนี่ย มันลำบากกว่าโลกมนุษย์นะ มันเป็นสองความรู้สึกออกจากร่างนะไม่สุขกับทุกข์อ่ะ ใช่ไหมล่ะ <laughs> ถ้าเราฝึกอะ ทุกวันอะ เราควบคุมมันอยู่เนี่ย เราไม่รู้ เป็นไปไม่ได้หรอก จะให้มันบีบทำไมท่านบอกเองก็ออกไปก่อนนะ เองก็ไปตามใจ อยากจะเกิดไม่เกิดเรื่องของเองละอยู่ที่เองฝึกทุกวันเนี่ยเพราะนั้นคนที่ฝึกนานๆเนี่ย นั่นคนที่เข้าใจเรื่องฐานแล้ว กรรมฐานแล้วเข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนะเข้าใจเรื่องนรกสวรรค์เข้าใจเรื่องของกรรมแล้ว นั่งอยู่นี่ทุกคนเนี่ย พิจารณาตัวเองหรือเปล่า หน้าตารูปร่างการกระทำของเราเนี่ย มันมาจากอดีตเข้าใจไหม อย่างน้อยๆก็มาจากชาตินี้แหละ ความเคยชินเรื่องอะไรอ่ะมันก็มาจากอดีต เพราะปัจจุบันมาจากอดีตแต่การกระทำปัจจุบันเนี่ยคืออนาคต ชัดเจนนะฮะ เราจะรู้เลยย้อนเลยกูเกิดมา <laughs> เอาชาตินี้เห็นชัดๆเลยตั้งแต่เด็กบันทึกอะไร แค่ชาติเดียวนะฮะถ้าฝึกไปจริงๆอ่ะ ในอดีตทุกชาติไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอกเพราะตัวเองทำไว้ ยกเว้นขี้เกียจฝึกกันนะ นี่คือการพิสูจน์นะพิสูจน์การเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องไป ถามใครหรอกชาติที่แล้วหนูเกิดเป็นอะไร ถามตัวเองนั่นแหละ รู้ทำไมจะไม่รู้ถ้าฝึกอะ เรื่องว่าโลกนี้ไม่มีเป็นของใครบอกไว้หลวงพ่อท่านบอกไม่ใช่ของใคร ไม่มีของใครนะฮะ ของมนุษย์สัตว์วิญญาณที่มันเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดนี่แหละ อย่าไปย้อนอดีตคำว่า เอาปัจจุบันไปอนาคต ถ้าเองจะเกิดในอนาคต เองต้องเกิดเป็นใหญ่ทุกภพชาติท่านบอก การจะเป็นใหญ่เองก็ต้องฝึก ให้เข้าใจ แค่นี้ ไม่ยากอะไร ขี้เกียจจริงๆอ่ะ นอนที่ไหนก็สวดมนต์ให้หลับที่นั่น แล้วจะรู้สึกว่า ค่อยๆเข้าใจไปเรื่อยขนาดขี้เกียจเลยนะเนี่ย ทุกคนนอนทุกวันนะ นอนแล้วก็สวดมนต์ให้หลับทุกวัน ใหม่ๆอาจจะลำบากหน่อย เพราะนานๆเข้าเนี่ย ถ้าไม่สวดนอนไม่หลับหรอก แล้วมันก็จะบังคับได้เลย บังคับให้ฝันมันได้เลย อนาคตนะ หลวงปู่หลวงพ่อพาหนูไปหน่อย ไปพรหมหน่อย <laughs> ไปเทวโลกหน่อยไปไหนก็ได้ หลวงพ่อเป็นโพธิสัตว์ที่บารมีเต็มนะ ยังไม่ได้รวมลองคิดดูดิเยอะไหมเยอะ บวกกับ จักรพรรดิสองพลังงานเลย เวลาเรา นึกถึงท่านเนี่ย มันก็มาจักรพรรดิมาด้วย สองพลังงานนะฮะ เพราะนั้นเราเอามาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตได้เลยฮะ จะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยมัน ไม่ใช่ ลำบากหรอกสบอก มันไม่ใช่ลำบากไม่ได้ซับซ้อนอะไร ธรรมะไม่ใช่ซับซ้อนนะฮะตามสภาพของความเป็นจริงเลยทั้งว่า เองจะไม่เกิดเองก็ต้องมีกำลังคือกำลังใจ เองฝึกไปเรื่อยๆเนี่ย เองไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ ยกเว้นขี้เกียจนั่นเอง ถ้าขี้เกียจก็ไปตามกรรม ถ้าขยันก็ไปตามใจ ไม่มีอะไรขยันนึกให้เองไปไหนก็นึกถึงหลวงปู่นึกถึงพระสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไปจิตอยู่กับบุญ จิตเราก็สว่าง เราก็มีเพื่อนไปเรื่อยๆเพื่อนเป็นคนมั่งเป็นผีมั่ง <laughs> ฝึกบางคนฝึกไปหลายปีแล้ว ยังไม่เข้าใจเลยว่าเอามาเป็นประโยชน์ยังไง ไม่ยากอะไรนะ สวดทุกวันทุกวันนะอย่างน้อยๆวิญญาณแถวนั้นน่ะ เขามาสวดกับเราอยู่แล้วทำไมไม่ใช้มันล่ะ ใช้มันได้วิญญาณน่ะ มันช่วยเราตามกำลังที่เขามีแล้วแหละ <laughs> เข้าใจนะ เข้าใจไหมทุก
ครับ เราจะใช้วิญญาณนี่เราต้องบอกเขายังไงฮะหลวงตา
อ้าว อยากกินกาแฟก็บอกมาดิ พรุ่งนี้เอาเช้าๆหน่อยนะกาแฟอะไรประมาณนี้
อ๋อ ครับ ที่หลวงตาบอกว่าให้เราขยันนะครับ บางคนคิดว่า
ขยันนึกไง
นึกว่าต้องนั่งสวดมนต์3 4 5 ชั่วโมงติดต่อ
ไม่ต้อง ยืนเดินนั่งนอนเนี่ยไปไหนก็สวด
ครับ
ไปนั่งบางที เหน็บกินมั่งอะไรกินมั่งมันไม่สวดแล้วมันเจ็บ
ครับ
ก็ยืนเดินนั่งนอนเดินไปเดินมาสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไป โมทนาบุญบันทึกบุญไปขับรถไปก็สวดไปแผ่ไป หลายปีมันก็ชินแล้วฮะ ชินนะ มันทำเอง
ครับ
ชีวิตเป็นบวก
ก็คือเราใช้ชีวิตปกติเนี่ยแหละแต่ว่า
ปกติเนี่ย
ให้หมั่นนึกถึงบุญ
หลวงตาอยู่กับหลวงพ่อหลวงตาก็ยังทำงานอยู่
ให้หมั่นบันทึกบุญ ครับ
ตอนที่เป็นฆราวาสฝึกยิ่งกว่าเป็นพระอีกอะ เพราะอยากเข้าใจเรื่องพวกนี้ไง อยากพิสูจน์ว่าไอ้เรื่องของกรรมเรื่องของนรกสวรรค์เรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดของตัวเองเนี่ยนะ ตัวเองเนี่ยมันมายังไง แค่นั้นน่ะ
ครับ จริงๆแล้วมีคนถามว่า คำว่าบุญนะครับหลวงตาจริงๆแล้วบุญคืออะไร
บุญคือความสบายนะ
บุญคือความสบาย
เอาแบบไหนล่ะเอาแบบอย่างหยาบอย่างกลางหรืออย่างละเอียดล่ะ
เอาเริ่มจากหยาบก่อนก็ได้
สวดมนต์นี่ไง
ครับ
สวดไปเรื่อยๆไง
ครับ
มันก็ เริ่มละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆคือเริ่มเพลิน ใหม่ๆก็คิดโน่นคิดนี่ใช่ไหมล่ะสวดอะ ไหนๆก็คิดอยู่แล้วก็คิดเรื่องบุญไปด้วยไง จะไปโน่นจะไปทำบุญที่นี่สวดไปด้วยเพราะมันคิดอยู่แล้วไง พอนานๆเข้ามาเริ่มเพลินละ จิตเริ่มเพลินเพลินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยถามว่าขี้เกียจไหม
ครับพอเพลินแล้ว
ตรงที่เพลินนี่แหละ
ครับ
เขาเอามาเป็นประโยชน์ในการแผ่ ในการพิจารณา
คือว่ามันจะคิดออกตอนนั้นนะ
ใช่
ครับ ถ้าเกิดว่ามีคนทำให้เรา ทุกข์ใจหรือมีความทุกข์นะครับทีนี้เราจะไปตัดเขาออกจากการเป็นเพื่อนคือจะบล็อกเขาจะอะไรเขาคือจะทำก็กลัวเดี๋ยวเขาจะ โกรธเดี๋ยวจะเป็นการผูกกรรมกันไปแต่เขาก็ทำให้เราทุกข์ใจเราจะมีวิธีการจัดการยังไงดีให้ดูแบบว่า ละมุนละม่อมนะครับ
หลวงพ่อท่านสอนหลวงตาว่า
ครับ
ตรงไหนที่ทำให้เองเป็นทุกข์ก็อย่าไปอยู่
อย่าไปอยู่
ถ้าอยู่นานเดี๋ยวมัน ชิน
ครับ
จะไปแก้ไขในอนาคตลำบาก
ไม่ต้องเป็นห่วงเขาเป็นห่วงตัวเองก่อนนะ
อย่าไปทำร้ายตัวเองท่านบอก
ครับ
อนาคตมันแก้ไขลำบากอย่างคนหงุดหงิดเนี่ย โกรธง่ายอย่างเงี้ย
ครับ
มันไม่ใช่ฝึกมาปี2 ปีหรือวัน2 เดือนนะ บางคนหลายปีก็จะชินในเรื่องของหงุดหงิด เรื่องของอารมณ์ที่ไม่ดีอ่ะ มันชินนะฮะ ถ้าเราไม่ห่างจากมันเนี่ย ไม่ได้นะมันทำร้ายเรา มันทำร้ายเราไม่ใช่ชาติเดียวนะฮะ ภพชาติข้างหน้ามันก็ทำร้ายเราอยู่นะ อารมณ์ไม่ดีเนี่ยนะบอก เพราะนั้นให้หนี หลวงพ่อท่านให้หนี โลกนี้มันไม่ใช่ มีเราหรอกมันอยู่ที่ไหนก็ได้ มนุษย์ไม่มีอะไรมากนะ มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม ก็เตรียมตัวตายแล้วไง เอาอะไรไปได้ไหมไม่ได้ ใหญ่ขนาดไหนเล็กขนาดไหน อยากดีมีจนยังไง ไม่มีใครหนีพ้นหรอกตายตายหมดละ ท่านอยากให้เข้าใจเรื่องโลกวิญญาณเนี่ยท่านจึงให้เราสวด ให้เราสวดทุกวันนะให้เข้าใจเรื่องพวกนี้มันจะได้ไม่ขี้เกียจ
ครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดบทสวดมนต์ให้เด็กทารกคือให้ลูกเราฟังนะครับ วิญญาณเขาจะมารบกวนลูกเราไหมนะครับ ครับ
วิญญาณมันจะไปรบกวนเราได้ยังไงเวลาสวดมนต์เนี่ยเขาไม่ได้เห็นเราหรอก เขาเห็นเราไหมโจ๊ก
เพราะเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวเด็กเขาบอกว่าเด็กจะเห็นผีง่ายเดี๋ยวเด็กเห็นผีเด็กจะร้องไห้จะกลัวอะไรประมาณนี้มั้งครับ
มันจะไปยากอะไรโจ๊ก
ครับ
มันไม่มีหรอกนะ บางคนกลัวผีอ่ะ เวลาเราสวดมนต์ผีไม่เห็นเราเป็นอะไรอ่ะ เป็นจักรพรรดินะ
อืม ครับ
บางคนเป็นพระนะ บางคนเป็นพรหมนะ เป็นเราไม่ใช่ รูปเราคือเรานะ แต่จิตเราเนี่ย เวลาเราสวดเราเป็นอะไรล่ะ
ครับ อยากถามหลวงตาว่าหนูจะสวดมนต์ได้ไหมเพราะอดีตหนูเคยเป็นคนไม่ดีมาเคยทำแท้งหลายครั้งเคยเปลี่ยนศาสนาเป็นอิสลามแต่ตอนนี้กลับมาเป็นศาสนาพุทธ
มันเหมือน
ได้ 25 ปีแล้ว
ศาสนาเหมือนกันหมดเลย
ครับ
เขา สอนให้มนุษย์ทำความดีเข้าใจไหมล่ะ สวดมนต์ไม่มีศาสนาอะไรหรอก ศาสนาทุกศาสนาเขาสวดมนต์กันทั้งนั้นแหละ ไม่มีศาสนาไหนไม่สวดมนต์หรอก ใช่ไหมตุ
ครับ
สวดมนต์ทุกศาสนา
เวลานั่งสวดมนต์นั่งทำสมาธินะครับทำอย่างไรให้จิตหยุดฟุ้งซ่านเพราะว่าความคิดมันเข้ามาไม่หยุดเลยนะครับหลวงตา
มันไม่หยุดหรอกนะ
ครับ
ตราบใดที่เรายังไม่เบา ตราบใดที่ยังไม่เพลิน ไม่สามารถจะหยุดมันได้ เพราะสิ่งที่เราบันทึกไว้ มันคืออดีต อย่าลืมว่ากรรมเราเนี่ยนะ ปัจจุบันนี้นะมันดึงอดีต เหมือนผัวเมียด่ากันลองด่าดิ5 นาทีมาก็หมดแล้ว นั่นคือการบันทึกไว้ตั้งแต่เจอกันครั้งแรก ปัจจุบันมันดึงอดีต และไอ้กรรมที่เราโดนทุกวันเนี่ย มันมาทางตาหูจมูกลิ้นกายนะ จากรูปรสกลิ่นเสียง แต่เราไม่ได้สนใจแค่นั้นเอง ก็เราไม่สึกเราก็เลยปล่อยไปตามกรรม ทีนี้กรรมมันก็เลยมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย รูปรสกลิ่นเสียงทั้งดีหรือไม่ดีนะ พิจารณาให้ดีนะ มาจากปัจจุบัน แต่ถ้าเราปัจจุบันเราปิดล่ะ ปิดขึ้นที่ไม่ดีล่ะ อยู่กับไตรสรณคมน์ล่ะอยู่กับพระล่ะอยู่กับการสวดมนต์อยู่กับการแผ่เมตตาอยู่กับบุญล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
ใช่ไหม คลื่นบางคลื่นมันมาไม่ได้ เพราะคลื่นจิตเราอยู่กับพลังงาน อย่างเราสวดจักรพรรดิไปนานๆเข้าเนี่ยมันก็จะเกิดความเคยชิน เราไปไหนมันก็สวดขึ้นเองนะ จิตมันเป็นตัวรู้นะ เวลามีภัยมาเนี่ยมันจะขึ้นของมันเองนะ มันเป็นความรู้สึกนะ ว่าไปเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยมันก็นึกถึงพระนึกถึงจักรพรรดิ นี่คือการหลบนะ ง่ายๆไม่ใช่ยากอะไรพูดถึง
ครับ
ปัญหาอย่างเดียวอะ ทำยังไง จะให้เราฝึกจนเกิดความเคยชิน ใช่ไหมล่ะ มันเอามาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตนะ ประโยชน์ในการเวียนว่ายตายเกิดไม่ได้ชาติเดียวท่านบอกไกลเลยท่านบอก เองฝึกชาติเดียวเนี่ย เองไปหลายอสงไขยไม่ต้องบอก ถ้าเองไม่ฝึก เองก็ไปตามกรรม กำหนดทิศทางในการเวียนว่ายตายเกิดไม่ได้ มันไม่ใช่ยากอะไรท่านบอก เองก็ดำรงชีวิตเหมือนคนธรรมดาเนี่ยแต่จิตเองก็อยู่กับพระ อยู่กับการสวดมนต์อยู่กับการแผ่เมตตา ไปที่ไหน วิญญาณเขาก็รัก ไปที่ไหนคนเขาก็รักนะ ง่ายยากไหมตัวว่า
ครับ
มันยากตรงขี้เกียจไง <laughs> มันยากตรงที่เราพอเล่นโทรศัพท์แล้วกูเล่นเป็นวันเล่นได้เลย
ครับ
แล้วสวดมนต์ชั่วโมงเนี่ยบิดแล้วบิดอีก ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่
การที่วิญญาณรักเราเนี่ยหลวงตาเราบอกเขาได้ไหมครับว่ารักแต่แบบขออยู่ห่างๆหน่อยอะไรเงี้ยบางทีรักแบบสิงเราเลยอะไรเงี้ยซ้อนเราเลยไม่ต้องรักขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ยครับ
วิญญาณมันไปจากคน
ครับ
เพียงแต่เรานึกเนี่ยเขาก็รู้แล้ว
อืม
วิญญาณเนี่ยเรานึกมันก็รู้
นึกก็รู้
แต่คนมันต้องพูดไง
ครับ
แต่วิญญาณนึกเอา
เพราะทุกครั้งก่อนจะสวดมนต์หลวงตาก็บอกว่าเวลาไปไหนจะสวดก็ให้เรียกมาให้หมดเลยอ้าวมาสวดมนต์ด้วยกันเนี่ยครับ
ถูก ท่านก็จะได้เพื่อนเป็นผีคือเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเป็นวิญญาณ
โอ้ ครับ
เวลามี ภัย มีภัยทุกอย่างนะ มนุษย์มันวิ่งหนีแล้วฮะแต่วิญญาณถามว่ามันจะหนีไหม ไม่หนีนะทุก
ช่วยเราได้
โอ้โห
ครับ
อยากให้รู้ไม่ใช่อะไรหรอก
อืม
ถึงท่านให้ ถึงหลวงปู่ท่านให้หลวงพ่อท่านให้เราสวดมนต์นะ อยากให้รู้ในโลกมันวิญญาณมันเป็นยังไงแค่นี้